สวนอินทผลัมสวนพัชรพลที่บ้านยางเดี่ยวตำบลหนองเป็ดอำเภอเมืองยโสธรค่ะเขาปลูกอินทผลัมกัน3ไร่นะคะตอนนี้เตรียมเก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้วในเดือนหน้านี้แปลงปลูกแห่งนี้เป็นของนายคงเดชบุญสูงค่ะอายุ39ปีคนนี้เขาเป็นอดีตลูกจ้างสวนเกษตรในประเทศอิสราเอลนะคะที่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนามาหลังจากหมดสัญญาจ้างแล้วก็มาทดลองปลูกอินทผลัมในที่นาหลังบ้านจนประสบความสำเร็จค่ะผลผลิตเตรียมออกสู่ตลาดในเดือนหน้าหลังจากที่ปลูกมา3ปีเนี่ยนะคะ นายคงเดชก็บอกว่าเดิมเนี่ยไปรับจ้างทำการเกษตรที่อิสราเอลทำมา5ปีก็ได้เรียนรู้วิธีการปลูกแล้วก็ดูแลอินทผลัมระหว่างที่อยู่ที่นู่นแล้วก็เห็นว่าลูกของอินทผลัมเนี่ยค่ะสามารถส่งขายรายได้ดีด้วยก็เลยไปซื้อต้นพันธุ์เนื้อเยื่อสายพันธุ์บาฮีส่งกลับมาทดลองปลูกที่บ้านเกิดค่ะปรับเปลี่ยนพื้นที่นาข้าวบริเวณหลังบ้านพักนะคะไม่ปลูกแล้วนาไม่ปลูกแล้วข้าวเนี่ยนะคะ
อืม
ไม่ทำแล้วนามาปลูกอินทผลัมลงไป80ต้นแหมได้ผลผลิตดีค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ยก็ให้พ่อแม่เป็นคนดูแลก่อนนะครับจนกระทั่งทำงานครบตามสัญญา5 ปีแล้วตัดสินใจกลับมาดูแลสวนอินทผลัมอย่างจริงจัง ซึ่งต้นอินทผลัมนะครับมีอายุ3 ปีนะฮะก็จะมีลูกเนี่ยทันทีครับปีนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่4แล้วติดลูกเป็นปีที่2และก็เตรียมที่จะเปิดสวนบริการลูกค้าในวันที่9 มิถุนายนนี้ด้วย ราคาขายก็ตกอยู่ที่กิโลกรัมละ500 บาทเลยนะครับหากว่าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปเยี่ยมชมและก็ชิมอินทผลัมได้แบบสดๆเลยนะครับที่สวนหรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์รวมไปถึงนะครับการจำหน่ายต้นพันธุ์เนื้อเยื่อ ที่สั่งมาจากอิสราเอลนะครับโดยตรงเลยราคาต้นละ 2,500 บาทนี่เป็นอีกราคาหนึ่งนะฮะแล้วก็สำหรับรายได้นะครับจากการเก็บผลอินทผลัมปีที่แล้วก็เป็นปีแรกมีรายได้ประมาณ 600,000 บาทเลยนะครับ ปีนี้เนี่ยคาดว่าจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดประมาณ 2-3 ตันหรือว่าประมาณ1 ล้านบาทเศษฮะถือว่าสร้างรายได้ให้เป็นอย่างดีเลยนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะถ้าเกิดว่าปีหนึ่งได้ เป็นล้านบาทนะครับ
ดูสิคะคือนาข้างๆของเพื่อนบ้านเนี่ยคือเขาปลูกอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยแล้วพี่คนนี้ปลูกอินทผลัมสวยเลยนะคะนี่อย่างที่คุณธีรเดชบอกว่า
ครับ ฮะ
แรงงานไทยเรามีฝีมือแต่พอไปอยู่ที่นู่นแล้วที่เขาเป็นพื้นดินทะเลทรายใช่ไหมคะ
เก่งจริง ครับ
เขาก็จะได้เรียนรู้วิธีการปลูกด้วยพอกลับมาแล้วเขาวางแผนไว้อยู่แล้วอ่ะคือซื้อต้นพันธุ์กลับมาให้พ่อแม่ตั้งแต่ก่อนหมดสัญญาแล้วไง
ครับนี่ฮะอยากจะให้คิดดีๆครับก่อนที่จะตัดสินใจนะเชื่อว่าหลายคนมีความฝันบอกว่าอยากจะไปอิสราเอลไปตามความฝันมีเงินนะส่งกลับมา 4-5 หมื่นแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงเหมือนกันแต่ณตอนนี้นะฮะสงบแล้วนะเหตุการณ์ที่นั่นคือว่าเขามีการพูดคุยกันหยุดยิงไปแล้วนะครับ